อันนี้ก็คือ ได้5 โลขีดก็จะคิดรวม120 ก็เอามาแล้วก็มีลูกค้ามาขาย ไปดู ครับ พอดีมีลูกค้ามาพอดีนะครับเราจะถ่ายให้ชมกัน
ตอนนี้น้องวัว120ลูกวัว400วัวก็ถูก
ถูกทุกอย่างเลยนะต้องรอแรงก่อน
รออีกนิด
ออกพรรษาครับก็จะดีขึ้น ช่วงนี้เข้าพรรษาทุกปี
เอาออกสองตัวเลย จะได้น้องหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ช่วงนี้น้องราคาดีกว่าลูก ลูกราคาถูก แต่ประมาณนี้จะมีลูกค้ามา ขายที่บ้านตอนนี้ก็จับวัวที่เราเอามา ลงบ้านเดี๋ยวเราจะมาเอาวัวลง เอ้ยพอดีฝาท้ายพัง นี่ต้องไปซ่อม ลืมฝาท้ายพัง นี่นะครับช่าง ชีวิตช่างทำไปใช้ไปซ่อมไปนะครับบนมัน ถ้าเรียน อย่างอื่นก็น่าจะ นั่นกว่านี้นะพอดีเรียนช่างก็เลยต้องซ่อมเอง ทำได้ก็ต้องทำลดต้นทุนประหยัด ก็พอดี มีข้อก็เลยต้องดึงอาจจะดูนั่นหน่อยหนึ่งแต่ก็ต้องดึงน้องออกมา ปื๊ด ครับ ประมาณนี้ ดิ้น หนักพอสมควรอยู่ บางทีมันก็ร่วงมือจะร่วงลง ตัดเชือกพยายามตัดเชือก ให้มัน สั้นเพื่อมันจะได้ไม่พัน ตัวอื่นครับเวลาเดินเวลาอะไร นี่นะ เชือกอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับมีเชือกอยู่ มันจะพันเวลามันจะ กัน อาจจะ ไปรัดคอ ทำให้ พูดง่ายๆหายใจไม่ออกก็ตายได้ เพราะพันกันไปพันกันมา เราก็ต้อง ป้องกันเรื่องก็คือป้องกันการขาดทุนนะครับพูดง่ายๆถ้าเขา นั่นเราถ้าเขาตายไปเราก็จะได้อีกราคา นี่แผนกทำความสะอาดนะครับ โอเค ประมาณนี้ เราก็จะกองไว้เราจะเผาทีเดียว อุ้มลงแล้วครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เราที่ทำก็คือ น่าจะ เพิ่งคลอดยังไม่แข็งแรงนะครับนอนแผ่อยู่ เดี๋ยวดูก่อน คลอดใหม่ๆ ตัวยังไม่แห้ง น่าจะจมโคลนเมื่อคืน ไม่ได้ จับก็ให้หมูนะ ก็ นี่นะครับ อาชีพของเรา รับซื้อ ลูกวัวน้องวัวนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับ ฟาร์มก็ คือเราก็ทำอาชีพตรงนี้อยู่แล้วอาชีพเกษตร เราก็เลยเอาตรงนี้มาเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นวิถีทางเป็นแนวทางครับ อันนี้เราก็จะซื้อส่งให้ เจ้าประจำที่เราไปส่งประจำกันก็จะมีมารับวิ่งรับทุกวันนะครับ วิ่งรับ ทุกวันตอนช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมีเข้ามารับครับวันนี้ก็ กล่าวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ